สวัสดีครับมื้อนี้มีเมนูอาหารจานเด็ดของอีสานบ้านเฮาครับลาบปลาตองครับ ซื้อมาจากตลาด90บาทครับก็เลยเขาขูดไว้ให้นะครับก็เลยมาฟักครับให้มันแหลกๆแต่ว่าเขียงนี่ก็สิเก่าแน่ที่เขียงไม้ไผ่มันแตกครับ แต่มื้ออื่นน่ะสิไปซื้อใหม่นะครับ <laughs> ต้องฟักให้มันแหลกๆเนาะครับลาบปลาตอง อันนี้บ่ได้ลาบเหนียวนะครับลาบปลาตองมันก็มีลาบเหนียวคือข้นๆเนาะครับเนาะน้ำร้อนข้นแต่ว่าผมก็สิลาบสุกครับลาบสุกเพราะว่า ปลา บ่รู้ว่าสดบ่สดน่ะนะครับแต่ว่าเขา ก็เลยบ่กล้ากินดิบปานใดนะครับบ่กล้ากินกึ่งสุกกึ่งดิบ ก็เลยลาบสุกเอานะครับแต่ว่าโบราณน่ะเพิ่นลาบพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะลาบเหนียวเนาะครับเนาะ ลาบข้นๆน่ะนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิฟักๆเนาะครับเนาะลาบปลาตอง ต้มน้ำปลาแดกนะครับน้ำปลาแดก
ว่าของบ่อยากกลับมากินอีกไง
น้ำปลาแดกอันเตรียมอันนี้ครับเตรียมมัน
มันสิละลายบ่ล่ะอันนี้ตู้เย็นมันบ่เย็นแน่ๆๆมันสิละลายบ่ล่ะตู้เย็นบ่เย็น
เตรียมหัวหอมไว้ครับหัวหอม ซอยนะครับเตรียมเครื่องปรุงนะครับอันนี้ผักกินนำนะครับผักหนอกผักหยังเนาะครับเนาะ โขลกครับบาดนี้โขลกแต่ว่าอุ้ยดึงบ่ขึ้นนะครับ โขลกให้มันอันนี้เนาะครับเนาะผม โขลกซะก่อนบัดนี้
เอาใส่จักหน่อย อ่ะคนไปคนจังซี่จังซี่ โอ้ มันเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อืม
โอ้
ออกแล้ว
เนี่ยเอาสิกระเด็นสิ นี่ครับใส่น้ำปลาร้าต้มสุกก็คนๆเพราะว่าเราฟักแล้วเนาะครับเนาะ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาน้ำร้อนนิดหนึ่งนะครับก็คนใส่เครื่องปรุงนะครับเป็นลาบเหนียวเลยนะครับ แต่ว่าบ่แน่ใจว่าสุกส่ำใดเนาะ เมื่อกี้คาแต่ถ่ายครับปลาแดกเกือบถูก ภรรยา เกือบถูกบักฝ่ามือ เกือบบ่ได้กินลาบปลาตองนะครับผม เกือบได้กินบักสากกะเบือ <laughs> เฮ็ดบ่ยากนะครับลาบง่ายๆกับเครื่องปรุง
เอาเนี่ยเอาคนๆไป
เออ
เออคนแค่นั้นมันก็
เออเครื่องปรุง
เขาใส่ลายอยู่บักพริก
อืม อือๆๆๆ
เพราะแล้วมันสิเผ็ดเนาะ
อือๆๆ อือๆ มันสิยกไปทางพู้นบ่
เออยกไปเลย
ครับลาบคน คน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 
มันต้องขัวมัน
อืม ข้าวคั่ว
บ่ล่ะบ่บักพริกมันเป็นตาเผ็ดอยู่บ่เอ่ย
อืม
บักพริกคือสีน้อยแท้
อืม
พอแล้วเนาะข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย
อืม
เอาพริกใส่อีกบ่จักหน่อย
อันนี้ผู้คนน่ะแม่นบ่สิกิน
หือ
<coughs> ยายกินได้บ่ล่ะ
หือ โอ้ ปลาตองคันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเดะมันค่ะ นิดนึงนะเผ็ด
เอามาอีกเอามาอีกซั่นเอามา
บ่แห้งเลย โอ้มันบ่เผ็ดดอกนี่มันสิซื่อๆอยู่เดะ พอละ
คือรสแล้วรสดี
คือตอนนี้แล้วคือบ่แม่นเบิดหรอก
ยังอยู่พอได้อยู่ ชูรสนี่ขาดบ่ได้ครับผม
อือ
นี่
รสดีนำบ่
รสดีจักแหล้วบ่ใส่ก็ได้มั้ง บ่แม่นต้มบ่แม่นยำ
แม่น
อันน้ำปลาบ่ฮึ
เออน้ำปลา
น้ำปลาครับ
ไปเอาหอมใส่บัดนี้หอมไป พอละเอาหอมใส่บัดนี้
อันนี้ลาบเหนียวครับถ้าผู้เฒ่าเพิ่นกินได้เด้อส่ำนี่ครับใส่เครื่องปรุงใส่อั่น ผักใส่หยังเนาะครับเนาะ แต่ผมบ่กล้ากินปานใดแล้ว ความลงนี้บ่ได้กินแล้ว ยากอีกเด้อครับนี่ข้าแต่ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำโอเคครับบัดนี้เราก็ไปต้มน้ำร้อนปลาร้าก็ สุกเนาะครับเนาะก็เป็นอาหารได้แล้วครับผมลาบปลาตอง
ก็ใส่หน่อยแต่ทอดผัก
ใส่ตอนหลังอีกนิดหนึ่งนะ
ไม่ มาคั่วในใจ
ตอนโรยไงตอนโรย
มันนัวอยู่บ่เราคิดว่า
อันชิมตอนอันนั้นแหล้ว ไปใส่เกลือนำอยู่บ่
บ่
แต่ปลาร้าต้องสุกก็
ถ้ามันบ่นัวจั่งใส่
บ่นัวจะเอาน้ำปลาใส่อีกแล้ว
แม่นถ้ามันเค็มมันสิกิน
แม่นโอเคครับได้แล้วครับลาบปลาตองลาบปลาตองเหนียวนะครับผม
เออเอามาคั่วเลยล่ะเอามาคั่วอัน
เดี๋ยวขัวใส่อันนี้นะครับผม
นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ
นั่นๆๆคั่ว
ครับเราก็มา ต้มน้ำอีกทีหนึ่งครับผม เพื่อให้มันสุกเป็นลาบปลาตองสุก คนอยู่บ่ฮึ
คนตอนมันสิไหม้หม้อ
ใช้ไฟอ่อนๆครับไฟบ่แรง ยุงบ่กัดหลังนี่น้อ ยุงบ่นี่อยู่บ่าเฮ้ยบ่าซ้ายยุงกัดหลังบ่นี่ บ่าซ้ายโอ๊ะบ่จักใส่จักเทื่อ
<laughs> โอ้ยบักอันนี้ด่า
น้ำน้อยบ่น้อนี่น้อ
เออคนไปสักก่อนค่อยใส่ค่อยเติมน้ำใส่เรื่อยๆ
เป็นลาบแข็งๆครับบ่ค่อยมีน้ำ เป็นลาบสุกนะครับผม น่าจะใกล้สุกแล้วครับ ต้องเฮ็ดสุกๆนะครับ น้ำมันจะเริ่มออกแล้วแสดงว่าใกล้สุกแล้วครับผมเป็นลาบปลาตองสุกนะครับบ่แม่นลาบเหนียว กินกับดอกแคเนาะครับผักหนอก ดอกแคยอดแคผักหนอกนะครับ ผักกาดหินครับผม
แม่มันมักเผ็ดเนาะ
น่าจะโอ้ยเนาะ
มันสุกราคาได้ของมันเป็นปลานี่ เสียมดิบัดนี้เสียมเสียม พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ เนี่ย พอแล้วบ่ จ้า
อย่าเผ็ดคัก
ไม่แห้งบ่
เผ็ดอยู่เฮาสิบ่เผ็ดดอกแต่เฒ่ายาย กินบ่ได้ดอก
โอเคมาเออตักไปให้เรากินก่อนจักหน่อย
สุกแล้วครับผม